คนรักอาหารทะเลห้ามพลาด เทศกาลอาหาร DUEL DISTRICT เปิดสนามดวลความอร่อย ระหว่างซีฟู้ดชาวประมง vs ซีฟู้ดภัตตาคาร 21-25 มิถุนายนนี้ ณ พาร์คพารากอน สยามพารากอน เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 All of Luck จับมือสยามพารากอน เปิดสนามดวลความอร่อย ณ พาร์คพารากอน ระหว่างซีฟู้ดชาวประมง vs ซีฟู้ดภัตตาคาร ในงาน DUEL DISTRICT เมนูเด็ดส่งตรงจากชาวประมงมาประชันเชฟภัตตาคารชื่อดัง พร้อมเสิร์ฟความอร่อยวันนี้ถึง 25 มิถุนายน 2567 นี้ ที่พาร์คพารากอน สยามพารากอน สำหรับไฮไลท์ของงานเทศกาลอาหาร DUEL DISTRICT จะเป็นการชูสุดยอดอาหารไทยรสแซ่บเลื่องชื่อประเภทอาหารซีฟู้ดพร้อมเปิดสนามดวลความอร่อย ระหว่างซีฟู้ดชาวประมง vs ซีฟู้ดภัตตาคาร จัดขึ้นณใจกลางเมือง โดยจัดแบ่งออกเป็น 2 โซนได้แก่ โซน Fisherman Area กับเมนูซีฟู้ดต้นตำรับพื้นบ้านจากชาวประมงจังหวัดพังงาและสตูล ปะทะโซน Chef Area กับเมนูอาหารทะเลรังสรรค์โดยเชฟจากร้านอาหารชั้นนำในกรุงเทพ 4 แห่ง นำขบวนปรุงความอร่อยโดยเชฟนิด จากร้านอาหารวังหิ่งห้อยค่ะ